สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่น Challenge Rag to Riches จะเพิ่มความยากโดยการที่ซิมของเราเนี่ยจะอยู่ในกล่อง มาลองดูซิว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือไม่ บอกก่อนนะคะว่าเราไปเห็นไอเดียมาจากในตอตอ พอไปค้นดู อ้าว มีคนไทยเล่นอยู่เหมือนกันนี่ แล้วมันก็น่าสนใจก็เลยเอามาลองเล่นดูในแบบฉบับของเราเองนะคะ และซิมที่วันนี้ที่เราจะเล่นกันก็คือเซนิสนั่นเองค่ะ หลักๆเลยเราจะตั้งปณิธานให้เป็นความร่ำรวยนะคะ แล้วก็ต้องให้ชอบกิจกรรมแล้วก็ถ่ายรูปด้วย รวมถึงทำอาหารด้วยนะคะ ไม่งั้นไฟจะไหม้ แล้วที่เหลือก็คือสุ่ม เพราะว่าฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเลือกไม่ได้แก เรียบร้อย เริ่มได้ เริ่มจากศูนย์บาทแล้วนะคะ วิธีหาเงินทางเดียวที่ไวที่สุดก็คือการถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม แชะ อ้าว <laughs> ทำไมเป็นสิ่งอย่างนี้ หรือว่าฉันอยู่ในที่แคบ หรือว่ายังไงวะเนี่ย ไม่รู้แหละ อะ ถ่ายไปก่อน ลองกดนั่นกดนี่ก็ เออ มันหาหน้าตัวซิมเราไม่เจอ กดถ่ายไปก่อนละกัน ถ่ายไป ยี่สิบ ภาพรวด ดูซิจะได้กี่บาท หกสิบห้า บาท คุณพระ ตอนนี้ยังซื้ออะไรไม่ได้ ถ่ายต่อไปลูก ถ่ายรัวๆ เยอะๆ แล้วก็ขายทีเดียว และฉันก็ยังไม่เห็นหน้าซิมของฉันอยู่ <laughs> ถ่ายแล้วก็ขายรัวๆ ถ่ายเยอะๆ แล้วก็ขายทีเดียว จะได้รู้สึกว่า เออ เงินมันเยอะเว้ย <laughs> ระหว่างนั้นฉันก็ได้ยินเหมือนมีเพื่อนบ้านมากดสัญญาณเรียกสัญญาณพะนะ เออ เหมือนมีเพื่อนบ้านเข้ามาเยี่ยมจริงๆนั่นแหละ นี่ ยินดีต้อนรับครัวเรือนใหม่ แต่ขอโทษนะ ฉันยังต้อนรับไม่ได้ ฉันต้องไปเซลฟี่ต่อ พวกเธอคงไม่คิดสินะว่ามีอะไรอยู่ใต้ดินนะ ตอนนี้เราก็มีเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เราจะทำการขยายช่องก่อน เพราะฉันรู้สึกแบบขนาดเป็นคนดูอ่ะ ก็คือหายใจไม่ออกแล้ว ซิมฉันจะอยู่ยังไง รู้สึกปะ เป็น challenge ที่ทรมานซิมมาก แต่เดชะบุญคือซิมฉันน่ะ ยังไม่หน้าบืดหน้าบุ้ง <laughs> หน้าบืดหน้าบุ้ง หน้าบึ้งหน้าบูดค่ะ ขยับได้เท่าไหร่เนี่ย สักช่องหนึ่งไหม เออ ได้ช่องหนึ่งพอดี เท่าที่คาดคิด หลังจากนั้นฉันก็กลับไปเซลฟี่ต่อจ้า เป็นวิธีหาเงินที่เร็วที่สุด <laughs> รัวรัวรัว คือทำมาถึงตอนเนี้ย ฉันยังไม่เอะใจเลยนะ ว่าทำไมมันถึงแบบ ไม่เห็นหน้าซิมสักทีเวลาเซลฟี่อ่ะ คือตอนแรกก็นึกว่ามันบั๊ก แต่ก็เฮ้ยไม่หรอก น่าจะกำแพงปะ เออ เนี่ยจนกระทั่งแบบขยายห้องมา สี่ต่อสี่แล้วนะ มันเป็นไปได้หรอที่ฉันจะเซลฟี่แล้วไม่เห็นหน้าซิมอะ ความพยายามก็คือพยายามคลิกเปลี่ยนท่า เฮ้ยมันเป็นบั๊กอะไรหรือเปล่านะ คลิกเปลี่ยนไป เปลี่ยนมา เปลี่ยนไป เปลี่ยนมา ก็ยังไม่เห็นหน้าซิม จนกระทั่ง เฮ้ย ฉันเห็นแล้วนิดนึง เอ้ย มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ อันไหนลองขยับดีไหม มาตรงนี้ อ่ะ แล้วกดเซลฟี่ซิ อืม ปึ้ง จ้า ชัด แจ๋ว อืม ไม่ใช่เกมที่พักหรอก ฉันนี่แหละเดือเอง <laughs> เออ ตอนนี้เรามีเงิน สี่ร้อยยี่สิบแปด แต่ห้องของเราก็ยังเล็กสำหรับการวางเตียงก็เลยต้องขยายออกไปนิดนึง คิดอยู่นานเหมือนกันนะว่าจะซื้อเตียงชักโครกหรือว่าอะไรดี แต่ว่าซื้อที่วาดรูปก่อนเพราะว่า เอ่อ ซิมเรายังขีดเขียวอยู่ มาค่ะเปลี่ยนจากเซลฟี่มาเป็นวาดรูปขายกันเถอะ รูปแรกขายได้ สี่สิบแปด บาท ฉันถ่ายเซลฟี่ได้เยอะกว่านี้หรือเปล่านะ อันไหนลองวาดภาพใหญ่ขึ้นมาสิ มันจะได้กี่บาท อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ทักษะหรือเปล่านะ ก็เลยขายได้ถูก อาทักษะเด้งมาหนึ่งขั้นแล้ว ดูซิจะขายได้แพงไหม เก้าสิบเอ็ด บาท ลงทุน เจ็ดสิบห้า ได้ เก้าสิบเอ็ด บาท อ่ะ แล้วถ้า หนึ่งร้อย ล่ะ เราจะได้เท่าไหร่ อื้อหือ เพิ่งดูขีดความต้องการคือลดแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้มีเงินอยู่ หก บาท ฉันจะได้เงินเท่าไหร่วะ เนี่ย แดงแล้วคุณแม่ จะ จะฉี่แตกไหมเนี่ย ทัศน์เด้งแล้ว แต่ว่ารูปยังไม่เสร็จ โอ้ยให้ตายเหอะ ฉันว่าแล้ว มันได้เงินไม่พอค่าชักโครกอะ ทำไงดี สต็อปก่อน หรือว่าเราต้องขายที่วาดรูปก่อนน่ะ เออ ขายที่วาดรูปก่อนไหมอะ ชักโครกเท่าไหร่ ดูซิ โอ้โห ตอนนี้คือซื้อได้แต่ชักโครกเด็ก เอ๊ะ หรือว่าพุ่มฉี่ พุ่มฉี่ได้ไหมอะ โอ้โห วางไม่ได้ ตายแล้ว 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 ทีนี้ก็ลนเลย จะขายที่วาดรูป แต่ว่า <laughs> มันจะให้ขยายพื้นที่ เออ ขายที่วาดรูปก่อนแล้วค่อยมาซื้อชักโครก เดี๋ยวเราเซลฟี่แป๊บเดียว เท่านั้นแหละ ได้ตังมาซื้อเหมือนเดิม มาค่ะ มาชิงช่อง ด่วนจ้า อย่าเพิ่งชิงช่องใส่ตัวเองนะ มาค่ะ กลับมาทำอาชีพเดิม คือเรามีความรู้สึกว่าเซลฟี่มัน มันได้เงินไวกว่าวาดรูปอีกอะ อาจจะด้วยทักษะวาดรูปเรายังไม่เยอะพอ เพราะว่าเคยที่เคยเล่นน่ะ พอทักษะสูงมันก็จะวาดรูปได้ เอิ่ม ได้แพงขึ้น หมายถึงว่าขายได้แพงขึ้น คือถ้าเราเอาไปทำสำเนาอะ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายแล้ว เคยทำแล้วมันถูกลงอะค่ะ แล้วอันที่วาดได้แพงๆก็คือ ซิมคลาสสิกมั้ง วาดหนึ่งร้อยแล้วแบบ พอเวลสูงอะมันก็จะเป็นพันสองพันเลยนะ ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงด้วย เพราะว่าว่าส่งไปแล้วมันก็จะได้ชื่อเสียงด้วย แล้วก็ยิ่งขายได้แพงขึ้น ดูตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามร้อย หกสิบสี่ บาทแหละ ทีนี้เราก็จะซื้อเป็นที่ล้างมือ เพราะว่าอันเนี้ยจะได้ความสะอาดด้วย แล้วก็จะได้อิ่มด้วย อืม แล้วเราสามารถซื้อเตียงได้ไหมนะ ได้ได้ได้ซื้อเตียงได้ว่ะ อืม เปลี่ยนสีสักหน่อยแล้วกันนะ สีส้ม จะได้ห้องดูสดใสขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็กลับไปเซลฟี่เพื่อขยายห้องนิดนึง โอ้โห ตอนนี้แถบแดงขึ้นแล้ว หิวจัด งั้นก็กดน้ำดื่มเลยลูก กินน้ำเปล่าประทังชีวิตไปก่อนนะ สงสารซิมมากอะ มันก็ไม่ได้รู้สึกอิ่มขึ้นมาเลย แต่ว่าก็ยังดีแบบเพิ่มแบบนิดเดียว อะกินอีกสักแก้ว มันก็เพิ่มทีละนิดนะ แต่ว่าขับถ่ายมันก็ลดลงไวเหมือนกัน นอกจากจะช่วยเรื่องความหิวก็ยังช่วยเรื่องอนามัย ล้างมือวนไปจ้า อ่ะ อีกสักอึก อีกสักแก้ว แล้วไปชิงช่องแล้วเราค่อยมาถ่ายเซลฟี่เพื่อหาเงินกันต่อ ว่าไปก็เหมือนติดคุกเลยอะทุกคน อยู่ในห้องขังเดี่ยวด้วย คือถ้าซื้อบันไดขึ้นปีนขึ้นมันก็จบใช่ไหม ถ้ามันจบก็แปลว่าเราทำ challenge ไม่สำเร็จนะทุกคน นี่ถือว่าชิลนะ เราไม่ได้ทำให้ซิมฉี่แตกหรือว่านอนลมพับนะ คือตอนนี้เรา full แทบจะ full option คือสามารถใช้ชีวิตได้ แค่ลำบากนิดนึงมั้ง <laughs> ล้างมือเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกันต่อนะจ๊ะ เออ อย่าลืมอัพสถานะที่มันเป็นซิมสตาแกรมด้วยนะคะ คือมันช่วยเรื่องชื่อเสียงแล้วก็เหมือนว่ามันจะขายรูปเซลฟี่เราได้แพงขึ้นด้วยนิดนึง จริงๆไม่น่ารู้สึกคิดไปเองนะ รู้สึกว่ามันได้แพงขึ้นจริง เอาดิ ตอนนี้มีเงิน สี่ร้อย กว่าบาทแล้ว เราสามารถซื้อตู้เย็นได้หรือยังนะ แต่เราควรจะซื้อที่วาดรูปขาตั้งวาดรูปมาก่อน เพื่อที่จะ อื ได้วาดรูปขาย แล้วทีนี้เราก็ไปซื้อ ตู้เย็น น่าจะได้ เอา สอง หรืออันใหญ่ไปเลย เฮ้ย แต่ว่าถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อเนี่ย เราจะไม่มีเงิน ไป วาดรูปนะเนี่ย งั้น ยังดีกว่า โอเค มาวาดรูป ถ้า เป็นไปได้นะ ถ้าวาดรูปครั้งเนี้ย ได้ประมาณ สองร้อย กว่า ก็ซื้อ ตู้เย็นได้เลยอะ ชิลๆนะ เล่นได้ ไม่ถือว่าลำบาก
Ha.
เนี่ยเราคิดว่าเล่นแบบมี challenge น่ะ มันทำให้เราเล่น The Sims ได้นานขึ้น
Ah.
คือเราเคยเป็นคนที่แบบใช้สูตรเงินเยอะๆอะ มันเล่นได้แป๊บเดียว เล่นได้วันเดียว เพราะว่า เออ ฉันซื้อได้ครบทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย ไม่เห็นต้อง ไปทำทักษะอะไรเลยอะ
The door.
ไม่ต้องไปทำงานด้วย หมายถึงในเกมนะ วาดเสร็จปุ๊บ ซิมง่วงนอนพอดีเชื่อไหม นั่นไง
Lab.
เอ้ย เออ สองร้อยกว่าจริงด้วย สองร้อยแปด ให้นอนก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาซื้อตู้เย็นแล้วก็จัดสัดส่วนขยายห้องเพิ่มเติม สำหรับคนที่ชอบอย่าลืม กดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกัน